คันเดียวในประเทศไทยแรนเจอร์แรปเตอร์
สวัสดีครับพ่อใหญ่
อ้าวสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับวางเด้พ่อใหญ่
ไม่สิพามาเบิ่งบัก สองสายพันธุ์มื้อนี่
คือว่าสองสายพันธุ์เหรอพ่อใหญ่
สิมาออกราคาให้แบบเอาแบบไปซีดเลยอ่ะ
ซีดเล่นเหรอพ่อใหญ่
อ่าเห็นปั๊บนี่เหมารถมาเอารถนี่
เอาบ่ขนาดนั้นเลยบ่
ฟอร์ดคันนี้สองสายพันธุ์นะเคยเห็นบ่
อ่ะ จังไหนพ่อใหญ่
หก speed
อ่า
แรนเจอร์แรปเตอร์
เดี๋ยวเดี๋ยว มันมีแต่เอามันคือสิได้ร่วมกันพ่อใหญ่มันก็จะ
เอามาเบิ่งมาเบิ่ง
ใส่อีนี่
นี่เดี๋ยวแรนเจอร์
ใส่อ๋อนี่บ่
อืม
ล่ะแล้วก็
นี่เดี๋ยวแรปเตอร์
<laughs> รวมกันเป็น
เรนเจอร์แรปเตอร์สองสายพันธุ์ในคันเดียว
เอ อ
two in one พุ่น แล้ว
two in one เนาะพ่อใหญ่เนาะแสดงว่าซื้อเลนเจอร์ได้แรปเตอร์
เออ ได้แรปเตอร์
เออ
เออ
เออเออสวยว่ะพ่อใหญ่
ปีสองพันสิบสามเด้
มันเกียร์อย่างพ่อใหญ่เกียร์อย่างก่อน
เกียร์ธรรมะ
อ๋อทำมาหก speed นะ
แมนหก speed
โอ้ยนี่มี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 ชุดแต่งด้วยเนี่ย
โอ้ย ฟังเด้อ
ครับพ่อ
เจ้าของมันไผหูบ่
ผู้ใดยังเนี่ย
เจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์กรุงศรี
อ๋อบ่
อืมไว้มองจอด
เจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์รถรถเนี่ยนะพ่อ
เออหูจักกันก็พอนี่
โอ้ไฟแนนซ์รถเนี่ยสิ
อ่าเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์
โอ้แสดงว่ารถไฟแนนซ์อ๋อ
ว้ายรถเกียร์เอเลย
เออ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 
อ่า
แล้วแล้วสวยเนี่ยดูกระจังหน้าแต่งมาเรียบร้อย
เบิ่งรถนี่แต่งมานี่ ไว้มองตีเลย
ลายสีน้ำเงินฟิล์มมีแล้วแล้วก็มีราวหลังคาด้วยนะพ่อ
อ่า อ่า ไฟหน้าไฟหยังนี่มีเบิดนี่เขาเอิ้นไฟหยังนี่
ครับพ่อใหญ่ โปรเจคเตอร์เหรอ
ไฟไข่นังดาบ่แบบนี้
ไฟ โมเมนต์หรอพ่อใหญ่เอาไปอ๋อติดฟิล์มมีกันสาดเนาะมี
บ่ มีมีแหลกหลังคาพร้อม
ราวหลังคามีแล้วก็มีนี่ข้างหลังโอ้โหครบเลยวะ
เออ โอ้ยแต่ว่าชุดแต่งนี่บ่ต้องถามถึงแล้ว
เอองามงาม
ฟังกันรถว่าสองสายพันธุ์
อ๋อแต่รุ่นย่อยมัน เอ็กซ์ แอล ที เนาะพ่อใหญ่เนาะ
เอ็กซ์ แอล ที สองจุดสอง เอ็กซ์ แอล ที หก speed
ยางดันลอปใหม่ๆนะครับใช้ยาวๆ
โอ้ขี่ไปรถยางนี่
โอ้ยรถเดิมเลยมั้งเนี่ยพ่อใหญ่
เอาเดิมๆเลยบ่มีหยังจักเถื่อเลยนั่น
อ๋อนี่ยังไม่ได้ล้างเพิ่งเข้ามาใหม่สดๆเลยเนี่ย
โอ้ยครบเบิดพุ่น
โอ้โหกุญแจสำรองครบ
อืม
อ๋อโอเคเกียร์ธรรมะนะ
อืม
อ่าโอเคจักบาทกับพ่อใหญ่
เอาพ่อใหญ่สิปล่อยราคาเลยเด้อ หนึ่งเก้าเก้าเก้า
ฮะ
หนึ่งเก้าเก้าเก้า
หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน
เก้าร้อย
เก้าร้อย
นั่นแหละกำไรอยู่เก้าร้อยนั่นแหละ เอาเลยเฮ็ดเลย
เอาผมว่ามันสิขายสองแสนกว่ามาแม่นบอก
ว่าแล้วเอาง่ายๆรถ
เห็ดเลยเนาะ ผมลงนะ
ลงเลย
เออ
หนึ่งเก้าเก้าเก้า
หนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพันเก้าร้อยบาท
เออ คันเดียวในประเทศไทยแรนเจอร์แรปเตอร์
โอ้
two in one สองสายพันธุ์
เออนี่ใส่โช้คมาเรียบร้อยเนี่ยโช้คเปลี่ยนโช้คมาแล้ว
ในคันเดียว เปลี่ยนมาวัดทุกอย่างนี่
ใช่ รถเขาแต่งสวยด้วยนะเพราะไงก็คือขายตามสภาพนี่หมายถึงบริแกนของแต่งหรอเนาะ
กันโค้ง บ่ได้แจยังบ่เอายังเลย
อ่าก็คือขายแบบนี้เลย
หนึ่งเก้าเก้าเก้า
โอเครู้เรื่อง
ปีสองพันสิบสาม
ครับเป็นไง
แรปเตอร์เอ้ยเลนเจอร์แรปเตอร์ สองสายพันธุ์ในคันเดียว
ครับเป็นไง โอเคครับเป็นไง
สนใจโทษเด้อ
ครับ
ศูนย์แปดห้าหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่งพญจอยโสโทรก่อนได้ก่อนเด้อสองสายพันธุ์เลนเจอร์แรปเตอร์